เอา โอ้ ปลามันเริ่มอ้วนแล้วครับ โอ้ปลาดุกครับ ครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปลาย เอฟ ซี เถียงนาวีดีโอทุกท่านที่รับชมครับบรรยากาศตอนสี่โมงครึ่งโดยประมาณการครับ เสียงที่ท่านได้ยินนี่คือเสียงสูบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทางปุ่นก็เป็นชาวนาสูบ น้ำออกมาใส่ไฮสองไฮนี่ครับ ก็คือสิเฮ็ดบ่ได้ครับสองไฮนี่น้ำมันหลายนะครับบ้านเขาบ่ทันครับฝนตกทุกมื้อครับ พูนอีกสูบหนึ่งครับ อยู่หันอีกสองสูบครับ ไปครับพี่น้องพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ นี่ครับเบ็ดเขาก็คือเก่าครับ แต่ว่า ตอนนี้อ่ะใส่บ่ทันใส่เหยื่อได้ครับเสียบไปซื่อๆเนาะพี่น้องนี่ครับเสียบไปซื่อๆเหมือนแรงเขาสิมาใส่ครับ ลองใส่ตอนตะหัวค่ำแล้วเหยื่อมันหล่อนเบิดครับเหยื่อที่เขาใส่มันสิเป็นเหยื่อแมงกีซ้อนเนาะ นะครับดังนั้นมันสิหล่อนอย่างไวครับ ก็เลยสิมาใส่ยามคืนนะครับสักทุ่มหนึ่งนะสิมาเสียบเหยื่อกันนะครับ เดี๋ยวย้ายไปจักหน่อยครับนี่บรรยากาศไม้วันนี้เป็นตะมีป่าบ่เนาะพี่น้องครับ บ้านบ้านอีสานบ้านเฮานี่ครับ ฝนมาดีตั้งหัวปีครับเฮ็ดนาบ่ทันกันเลยทีเดียว เนี่ยครับหมองนี้เอาบ่ได้เลยครับน้ำหลายนะครับหมองนี้คือกันก็จะเสียบไปเรื่อยๆครับนี่เสียบไป น้ำหมอง น้ำมันคนสูบขึ้นมานี่ละเอ้าวัดดวงกันไปเบิ่งครับหลังหนึ่งขวดนี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเสียบไปเลยครับเมื่อแรงเขาสิมาใส่เหยื่อนะครับ เมื่อแรงเขาสิมาใส่เหยื่อ แรงสิละ นะครับบรรยากาศโหลมดีครับมื้อนี้บ่น่าจะมีฝนครับเบิ่งแล้ว นี่ครับผมก็ย้ายมาจากทางนั้นแหละครับย้ายแต่นำทางรถแล่นกลางไฮ่นานี่ครับ ประมาณสามสิบกว่าหลังครับใส่ไปนี่ครับ นี่ก็มาพ่อสูตรเพิ่นแล้วครับ สูบอยู่นี่ครับก็จะใส่หอดอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตอนแรงๆเดี๋ยวจะมาใส่เหยื่อพี่น้องแล้วก็มาเบิ่งผลกันอีกทีหนึ่งว่า มันสิมีปลาบ่ครับนี่หมายให้หน้าที่เป็นสูบครับ แต่ว่าก้อนนี่สูบมันก็พอมีน้ำอยู่หน่อยหนึงครับ บัดพอสูบมันก็เต็มทุกบัดนี่ ทางแต่ใส่ง่ายครับอ้าวโอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันอีกทีหนึ่งครับ ครับผมสวัสดีกันในบรรยากาศตอนค่ำๆครับ ทุ่มกว่าๆโดยประมาณการครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมายามเบ็ดเนาะเอิ้นว่ามายามก็บ่ได้นะครับมาใส่เหยื่อเบ็ดครับ หลังจากที่เมื่อกี้เฮาไปยามแมงกีซ้อนครับ โอ้โหทุ่มหนึ่งนี่ถือว่าแมงกีซ้อนลงดีครับบินมานี่ถือว่าหลายครับ จังว่าล่ะครับฝนบ่ตกเนาะแมงมันก็เลยมาหลายจักหน่อยครับ ครับพี่น้องผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันอีกทีนึงว่าผลจะเป็นจังไดครับ เดี๋ยวสิไปเอาแมงเข้าบ้านเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันอีกทีนึงครับมายามเบ็ดนี่ล่ะ โอ้ยใส่เสร็จก็เรียบร้อยเลยพี่น้องครับ เรียบร้อยครับนะครับเบิ่งปลาเข็งครับโอ้โห นะครับ โดนปลาเข็งครับ กินเหยื่อไว้ขนาดครับปลาเข็งครับเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับบ่ดอกปลาเข็งครับบ่แซ่บครับ ปล่อยให้ ไปตัวใหญ่กว่านี้เนาะ ไป เปลี่ยนเหยื่อจักหน่อยครับ โอ้โหพี่น้องแล้วนี่โดนครับโดนครับ นี่ครับโดนแล้วครับ โอ้โหนี่ขากลับเลยครับเนี่ย ขากลับครับขากลับครับเมื่อกี้ยวบย่ำย่ำเลยครับว่าหันเนี่ย โอ้โห ตัวปลาครับ ตัวปลาครับ ปลาครับ โอ้โหดิ้นจนเมื่อยครับจากผมมาสาไปจักหน่อยครับนี่ใส่ไปย่าวไปเลยแล้วก็ไปยืนเบิ่งสูบเขาเจ้าครับนี่ครับโดนครับ ใส่สวยครับพี่น้องนี่ครับ ช่อนใส่สวยเก็บครับ หลังนี่โดนครับโอ้ดิ้นนี่ครับหลังนี้ครับ โดนนี่นะครับโดนนี่นะครับอ๋อช่อนใหญ่โอ้โหใส่สวยครับหน่อยก็มากินน้อยหนึ่งครับ นี่ครับตัวปลาครับ งามๆครับพี่น้องนะครับ ปลาครับ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ครับโอ้โหยอบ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 ครับพูนนะขั้นเบ็ดครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ ติดดีขนาดครับขนาดเพิ่งใส่ขากลับครับนี่ครับโอ้ปลาอย่างครับมาเบิ่งกันครับเนี่ย ปลาคอหรือเปล่าปลาคอหรือเปล่า โอ้โห ปลาดุกครับ ดุกใส่สวยครับ ดุกใส่สวยครับนี่โอ้โหตัวงามขนาดครับ เหมือนเดิมนะครับ หมานครับ ครับผม รอบค่ำได้ไปสามแต้มครับเดี๋ยวผมจะเข้าบ้านนะครับไปเก็บแมงกันครับแมงกีซ้อนน่าจะได้หลายแล้วครับเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศ แมงกีซ้อนว่าเฮาหมานขนาดใดครับมื้อนี้ครับให้เบิ่งครับเดี๋ยวเราสิเบิ่งอีกรอบนึงครับประมาณจักสามทุ่มกว่าๆเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงครับ ครับผม พามายามเบ็ดกันรอบค่ำครับ เมื่อกี้ไปเก็บแมงจีซอนมาครับโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้หลายคักหลายแน่ครับแมงจีซอนนี่ลงคักครับมื้อนี้ครับ จะเป็น แบบตักไปรอบเดียวได้สี่กิโลครับ สี่กิโลสำหรับรอบแรกแมงจีซอนเนาะครับ ถือว่าหลายครับ จะมาเปลี่ยนจักหน่อยครับเพราะว่าปลาหน่อยมันมักกินครับนี่ครับ ปลาหน่อยมันมักกินมันดอดกินเบิดครับพวกปลาเข็งเนาะปลาหมอเฮานี่นะครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปครับ หลังข้างหน้าดินครับหลังข้างหน้าดินครับโอ้โห ตัวอมตามตัวอมตามครับปักแห้งครับ ตัวใหญ่แน่นอนครับตัวใหญ่แน่นอนครับคุณอ่ะเบิ้งเบ็ดครับพี่น้อง โอ้โหหย่อมย่ำย่ำเลยว่าหันนี่ครับ นี่ครับเบ็ดเท่าเบ็ดเท่าเบ็ดเท่า เบ็ดเท่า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 เนี่ยครับ อ่า โอ้โห โดนเลยครับ โดนเลยครับ เรียบร้อยครับ ปลาตัวงามครับ น้ำขุ่นครับน้ำเพิ่นสูบใส่ปลาออกมาจากสระจากหยังครับเป็นสระธรรมชาติเด้อพี่น้อง สระในนาเฮานี่ครับสมบูรณ์ขนาดครับทั้งนี้ครับ หากินแบบ เคลื่อนนั้นก็อนุรักษ์ครับพี่น้องเขาเอาเบิดนะครับปลาหน่อยครับมันก็สิเหลือตัว ที่มันหน่อยมันก็สิใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเฮาก็พอได้อยู่ได้กินทุกๆปีครับเก็บครับ หลังนี้อีกแล้วครับปลาคอน้อยครับ โอ้ปลาคอไหนมาตัวน้อยเลย ครับ ผมบ่เอาหรอกครับตัวซ้ำนี่นะครับ ปลาหน่อยเกินไปครับเราขออนุญาตปล่อยครับ นะครับตัวซ้ำนี่เองครับ เดี๋ยวช่วงเกี่ยวเข่ากับสิตัวใหญ่ขนาดเกือบรุ่นแขนนะครับปลาตัวซ้ำนี่ใหญ่ไว้ครับ หลังนี้โดนเลยครับโอ้โหปลาคอครับ นี่ครับปลาคอครับ คอใส่งามครับนี่ก็บ่ถือว่าใหญ่นะครับปลาคอน้อยหรอไป นะปลาคอน้อย เอื้อโอ้ดึงบ่ออก ครับ กบกับห้องพี่น้อง นี่ครับ ตัวสำนีก็ น่าสิพอได้อยู่ครับตัวไอ้ใหญ่กว่าเมื่อกี้จักหน่อยอยู่เก็บครับ โอ้ข้างหน้าดึงอยู่แล้วครับ โอ้ปลาก็ถือดีเถอะเนาะจะเป็นห่าวครับปลาน้ำไหมครับ ปลาน้ำไหมห่าวอีหลีครับห่าวคือคนใส่หรอบ้าเนี่ยปลาครับ ปลายังทันละลุ้นน้ำกันครับ โอ้ปลาคอใหญ่ครับ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ ใส่สวยครับใส่สวย มาอีกแล้วครับ ตัวปลาครับ ตัวซ้ำตัวแรกเลยครับนี่ตัวแรกใหญ่กว่าน้อยนึงครับนี่ โอเค เอาอีกแล้วครับดังนี้หอยตอกตอนนี่ครับโอ้ปลาคอครับ หอยตอกตอนเลยครับ นะครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง บ่น่าจะ ได้เอาครับตัวบ่ใหญ่นะครับ พ่อกระเทินครับเนี่ย ตัวต้มที่โปรตีนนี่เว้ย ปล่อยคือเก่าครับ นี่ครับยางอ้วนเลยครับนี่ ปลามันเริ่มอ้วนแล้วครับ โอ้เอาอีกแล้วครับปลาข้อน้อยหลายครับในไหหน้าครับ นะครับ ปลาข้อน้อยหลายหลีครับช่วง ลูกปลาลูกคอกประมาณจะสองเดือนนะครับช่วงก่อนที่ เพิ่นจะสูบบ่อเนาะนะครับก่อนฝนจะมารอบแรกพูนนะครับประมาณเกือบสองเดือนที่ว่าฝนมาแห้ง แบบน้ำเขาบ่อไปช่วงหนึ่งปลาก็ใหญ่ขึ้นมาครับ โอ้ ขาย่างกลับพี่น้องนะครับ ไปติดสูบไผ่ป้าครับผมดังตับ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 อยู่นะครับ ย่างกลับมาสิมาเอารถครับโดนครับ โดนครับโอ้ พูดนะครับ ตัวงามขนาดนี้ครับปลาคอครับมันเป็นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้ครับมันเป็นน้อยๆครับเนี่ย กำลังงามครับ เออเขาทาครับหมานครับได้สี่ตัวแล้วนะครับ ใส่สวยๆเฮ้านะครับ นี่ เอาอีกแล้วครับโอ้โห ดูนี่แล้วครับน้ำมันตื้นครับ น้ำมันตื้นครับน้ำมันตื้นครับ ใส่น้อยเหรอครับ ใส่น้อยทำนี่กับเหมือนเดิมครับพี่น้อง ปล่อยครับผม บ่เอาดอกมันบ่แซ่บครับต้มยังกับบ่แซ่บป่นกับบ่พอถ้วยครับทำนี่ ปล่อยดีกว่าครับแล้วรอบหน้ามาว่ากันไหมครับ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ครับ โอ้โหข้อดีของเมื่อกี้ซ่อนครับคือติดง่ายติดไวครับ มันมันแม่นไอ้ล่อเสียงแม่งเลยเนาะข้อเสียก็คือมันหล่อนดีครับพี่น้องอันนี้ก็โดนครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณทุกการรับชมในรอบค่ำครับได้ไปตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับ รอบไซเงียนั่นได้ยักตัวผมสามบอกเรื่องไหนนะครับหมานขนาดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปยามไม่กี่ซ่อนครับมันอาจจะลงคักอีครับมันนี่เอาเห็นว่าฝนจะตกเลยครับเด้อวันที่ยี่สิบสามแล้วยี่สิบสี่ยี่สิบห้าในวันฝนมาหนักครับ เดี๋ยวครับขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีกันในบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง กะตะเวนขึ้นนั่นแหละครับ อ่าพาพี่น้องว่ายามเบ็ดครับเมื่อคืนนี่ค่อนข้างที่จะหมานแน่อยู่ครับพ่อได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงสูบครับที่สูบตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับนี่มีแต่เสียงสูบชาวนาครับน้ำท่วมให้หน้าได้พี่น้องมันบ่แม่นท่วมหรอกครับฝนตกมาน้ำหลายมันวานเขาบ่ได้ครับ เพิ่นก็สิทำการ ปั่นเลยนะครับปั่นวานแล้วก็สูบออกนะครับเบิดขึ้นครับเสียงสูบอยู่ สามสี่ เจ้าตอนนี้ครับ ผลดีขนาดยังว่าครับพี่น้องนะครับ สายเบื้องเบียดกันครับเฮาใส่ไปน้ำกันแท้นั่นแหละครับกันแท้ที่เหลียวเห็นครับใส่ยาวไปเรื่อยๆครับ โดนครับ ว่ามันบ่ถือครับนี่ว่ามันเหลียวไปเบ็ดอยู่ซื่อๆอยู่ครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ติดตะโดนเหรอครับเสียกฟันเบิดครับเนี่ย หลังนี้ก็โดนครับว่ามันบ่ถือกับเสียกอยู่ซื่อๆโอ้ยยังไม่ให้ไก่ค่อยดิ้น ปลาเข็งครับ ปล่อยมันไปแล้วครับปลาเข็งหน่อย ตัวน้อยครับ หลังนี่โดนครับนี่ครับนี่ครับโดนครับโดนครับนี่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  โอ้ไฟสวยครับ ไฟสวยครับ เบ็ดมันดีครับค่อนข้างที่จะปลดยากครับเบ็ดมันดีนะครับ เป็นเบ็ดโค้งเขากับปลาอย่างดีเลยครับ ตาปลาพี่น้องตาปลาเบอร์สิบห้าครับ ใส่ได้ใส่ได้ หลังนี่โดนครับหลังนี่โดนครับ โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกใส่สวยครับ ตัวงามครับพี่น้อง ครับผมครับ กายามเบิดเอ่อเบ็ดเสร็จแล้วครับครับก็ถือว่าหมานปานใดครับมื้อนี้เช้านี่ครับได้ปลาไปสักตัวแล้วนี่สี่ตัวครับ ปลาไปสี่ตัวพ่อมงามครับพี่น้องนะครับ กาเนี่ยกิซ้อนมันหล่อนดูครับหล่อนดีอยู่เพราะว่าปลาน้อยปลาเข็งมันหลายครับ มันดอดหายแป๊บเดียวผมก็ยามแค่รอบเดียวเนาะมันขึ้นเนาะนะครับขอบคุณทุกการรับชมพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆที่คอยติดตามบาวโอมเนาะเถียงนาวีดีโอจิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ บรรยากาศบ้านๆเฮาครับตรงไห้ตรงหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลขอให้ สู้ๆครับ อยู่ไกลบ้านเฮาก็มีโอกาสกลับมาบ้านได้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับเห็นไหมครับ บ้านเฮายังสมบูรณ์อยู่คือเก่าครับพี่น้อง ยังมีความสมบูรณ์ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ นี่คือหน้าที่คุ้นเคยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ลำลากันบรรยากาศนี่เนาะนะครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ